VTech Fitness เครื่องออกกำลังกายตามสไตล์ของคุณ อ้าวถ่ายแล้วเหรอครับเนี่ยโทษทีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอีกเช่นเคยครับตอนนี้เราอยู่กับ VTech Fitness ครับเครื่องออกกำลังกายตามสไตล์ของคุณครับแม่วันนี้เอาใจสายปั่นกันนิดหนึ่งแล้วกันนะครับปั่นจิ้งหรีดปั่นหัว <laughs> หัวปั่นนั่นคนละเรื่องสายนั่งปั่นคนที่ชอบออกกำลังกายโดยการปั่นจักรยานนั่นเองครับนี่คือเครื่องออกกำลังกาย whale-xu ครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาเริ่มปั่นกันดีกว่าครับทดสอบดูครับว่าจักรยานนั่งปั่น whale-xu เนี่ยเป็นอย่างไรเริ่มต้นต้องดูที่ตัวนั่งกันก่อนเบาะนั่งครับสำหรับคนปั่นจักรยานเนี่ยอาจจะไม่ชอบเพราะเบาะที่มันเล็กแคบและแข็งเกินไปทำให้ปั่นแล้วไม่มีความสุขแต่ตอนนี้มันต่างมากครับ ผมนั่งเนี่ยรู้สึกเลยว่ารองรับสรีระได้อย่างดีไม่ว่าก้นคุณจะเป็นโครงสร้างแบบไหนใหญ่หนานุ่มนั่งสบายนะครับและยังปรับระดับความสูงต่ำได้ถึงเจ็ดระดับนะครับให้เหมาะกับสรีระของร่างกายจะขาสั้นขายาวปรับได้หมดเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้อีกด้วยหน้าจอเนี่ยแสดงข้อมูลได้อย่างครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสแกนชีพจรเวลาที่เราใช้ speed ที่เราปั่นระยะทางที่ได้แคลอรี่ที่เผาผลาญก็การเต้นของหัวใจเพราะว่าด้านข้างจะมีระบบ pulse sensor ในการวัดอัตราการเต้นของหัวใจข้อดีนะครับของการวัดนะครับการเต้นของหัวใจเนี่ยสำคัญสำหรับคนที่อยากออกกำลังกายมากๆเรียกว่า pulse sensor ตรงนี้นะครับ เริ่มต้นอย่างที่คนก็เข้าใจว่าคนเราจะมีการเต้นชีพจรของหัวใจอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบครั้งถึงแปดสิบครั้งนะครับต่างกันเพศชายและหญิงรวมถึงอายุด้วยก็เฉลี่ยจะอยู่ประมาณนี้คืออัตราการเต้นปกติเราไม่ได้ออกกำลังกายนะถ้าใครอยากจะออกกำลังกายเนี่ยมันก็จะดูที่อัตราการเต้นของหัวใจเพื่อความปลอดภัยดังนั้นหลักการการวัดอัตราการเต้นของหัวใจดูครับว่าร่างกายเราควรปั่นนะครับด้วยอัตราความสามารถเท่าไหร่นะครับเริ่มต้นนะครับเอาตัวเลขสองร้อยยี่สิบตั้งแล้วก็ลบด้วยอายุของตัวเองครับคุณก็จะได้อัตราการเต้นหัวใจสูงสุดอย่างสมมุติว่าเราอายุสี่สิบถูกต้องไหมฮะสองร้อยยี่สิบลบสี่สิบก็จะเหลือหนึ่งร้อยแปดสิบดังนั้นนี่คืออัตราการเต้นหัวใจสูงสุดถ้าใครออกกำลังกายและหัวใจเต้นเกินหนึ่งร้อยแปดสิบในอายุสี่สิบปีนะฮะหนึ่งร้อยแปดสิบครั้งต่อนาทีขึ้นไปอันตรายให้หยุดนะครับเพราะเกิดโรคหัวใจวายได้นะครับดังนั้นมาดูครับในนี้จะมีตารางคำนวณไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับคุณอายุเท่าไหร่คนออกกำลังกายอยู่ที่เท่าไหร่ทำอย่างเดียวครับแค่ปั่นดังนั้นจักรยานนั่งปั่น whale-xu เนี่ยเหมาะกับทุกเพศทุกวัยไม่ว่าคุณจะเป็นสายปั่นเพื่อเผาผลาญสายปั่นเพื่อสร้างกล้ามเนื้อหรือสายปั่นเพื่อสุขภาพสำหรับคนสูงวัยก็สามารถเล่นได้เครื่องนี้เครื่องเดียวเท่านั้นครับง่ายๆครับสำหรับสร้างกล้ามเนื้อคุณก็สามารถปรับนะครับน้ำหนักแรงหน่วงหรือแรงหนืดในการปั่นได้ถึง สิบสี่ ระดับเหมือนกันนะครับ และสำหรับนะครับเพื่อสุขภาพก็ปรับระดับแรงเหน็บให้เหมาะสมตามระดับนะครับแบบนี้ ดังนั้นนี่คือรูปแบบการปั่นจักรยานที่ครอบคลุมทุกอย่างแล้ว ใช้งานง่ายนะครับคุณผู้ชมครับ และแน่นอนครับ แข็งแรงทนทานไม่ว่าคุณจะปั่นท่าไหนครับ เครื่องก็ไม่มีโครงนะครับ รู้สึกกระชับมากๆตรงฝ่าเท้านะครับ ตัวปั่นเนี่ยจะใหญ่นะครับ เต็มฝ่าเท้า สายรัดเนี่ยจะเป็นเส้นที่กว้างนะครับ รัดเต็มรองเท้าได้อย่างดี ป้องกันนะครับ เกิดอุบัติเหตุกับข้อเท้า ถ้าคุณอยากปั่นจักรยานเป็นการออกกำลังกาย แต่คุณกลัวในเรื่องของอุบัติเหตุตามท้องถนน มลภาวะที่ต้องเจอฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สภาพอากาศแดดที่ร้อนของเมืองไทยเผาผลาญผิวให้เสียไปหมดแล้วก็หมดปัญหาครับ ถ้าคุณมีจักรยานนั่งปั่น whale-xu ครับ ปั่นง่าย ปั่นสนุก ปั่นได้ทุกเวลาไม่ต้องไปรอใคร ถ้านึกถึงเครื่องออกกำลังกายต้อง VTech Fitness เครื่องออกกำลังกายตามสไตล์ของคุณครับ VTech Fitness เครื่องออกกำลังกายตามสไตล์ของคุณ